น้ำไหลจ้ะ เนี่ย น้ำตกส่วนตัว นี่เป็นพระลานหินเป็นยาวๆ
เลาะหวยเลาะหนอกเลาะหวย
เฮีย นี่คือน้ำหดทุเรียนเลยค่ะใส่น้ำอยู่นี่แหละหดทุเรียน เบิ่งหินดิเนี่ย มาเที่ยวมาถ่ายรูปได้อยู่ อึ๊บ โอ้
อีกอ้างหนึ่งแล้วน้ำนั่น
คน คนมีอ่างหนึ่ง
อัน
แต่น้ำไหล ไหลคอยไหลแห้ง เหมือนข้างเทิงไหลจากๆเลย
เสียปะเนี่ย
ไปมัดมัด
เห็นเขากินอยู่
กินเขาก็กินนี่เก็บไปจากพ่วงนี่ไปกินกับปั่นไก่บองเปียงนี่กับป่นกับแซ่บเลยเนี่ย
บอกเขากินเขากินไหม
เบียร์ หน่วยใหญ่หน่วยสุกหน่วย
ทูนในสุกนี่เหลืองเหลืองคน
หน่วยที่มันบ่แมง
บ่แม่งไงเนี่ยเนี่ย
เออ
มาเดือป่า
จังโอ้ย
กินหน่วยดิบไปเก็บปัดเจียวตัว
ปีมัน ห้อยห้อยเหียนมากิน ห้อยเหียนห้อยกระเตียกระลอก
อย่าห้อยห้อยห้อยเถา
ห้อยเหียนห้อยกระลอกกระเตีย
ไป
ห้อยมีเถาน้ำ
หุ่น พาไปเบิ่งบัวข้างหน้า ว่าล่ะ
มาเก็บเห็ดกันนี่น้ำ